เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน หน้างานเชิงช่างศิษย์สายแข็งยังอยู่นะ พรณรงค์บุษบง ช่างวุฒิบุญไทยสงฆ์ แล้วก็หงอคง ยูนเกษมคุณพิสิทธิ์ นอกจากนั้นก็ยัง มีสมานใจทน อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ยังอยู่หน้าตอนนี้นะอัปเดตเลย นอกจากนั้นยังมีเสิร์ชช้างไทย ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามแล้วก็สมเกียรติกองสันเทีย ผู้หญิงก็อย่างที่เห็นนี้นะ ผู้ชายยังมีพ่อประสิทธิ์ นอบน้อมพ่อประสิทธิ์ก็รื้อเสามากองไว้ตรงนี้แล้ว พร้อมที่จะขนไปเก็บนะเพราะว่าใช้ประโยชน์ พอแล้วนะ สิริพรเกษมกุลพิสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งนอบน้อม ชนิการวังชินกลางกมลชนกมิตรสูงเนิน แสงดาวกองสันเทีย อันนี้ก็คือหน้างาน หน้าตอนนี้นะ ที่เป็นหน้างานที่เขายังตัดเหล็กอยู่ข้างบนนะ ขอบคุณคุณตู่รัชดาวันรัตนศรีฝากลวดเชื่อมมากับสมเกียรติฝากมากับครูบโตนะ ถวายหนึ่งลัง จะได้ใช้งานในตอนนี้เลยนะ อันนี้ทีมนี้เขาก็รื้อกันมาเรื่อยๆนะเข้าไปด้านล่างก็จะมองเห็นเศษยูคากองเต็มไปหมดเลย ก็ ไม่ง่ายเลยนะที่จะเดินเข้าไปข้างในได้ต้องรอจนกระทั่งเขารื้อเสร็จนะ ทีมผูกเหล็กตรงนี้เขาก็งดไปก่อนเพราะว่าอันตรายสำหรับการรื้อนะ ส่วนเสิร์ชช้างไทยก็ปั้นอยู่ด้านโน้น ก็เห็นตั้งนั่งร้านอยู่กับสุรศักดิ์เติมงามอยู่ฝั่งโน้น ส่วนฝั่งนี้ก็อย่างที่เห็น สิริพรสมเกียรติแม่ลิ้นทอง แล้วก็แม่ชีอยู่ตรงนั้นนะ สามเณรภูเบศ ตามภาพตามหน้างานที่ยังทำงานกันอยู่ เมื่อคืนนี้เขาเลิกกัน4 ทุ่ม วันนี้เขากะว่าจะปิดงาน แต่มันไม่ง่ายนะเพราะว่ามันเป็นเหล็ก4x2 และยาว6 เมตร และเป็นเหล็กหนา 3.2 ซึ่งหนักมากนะแต่ว่าเหล็กพวกนั้นเขาก็จะวางไว้ปูพื้น สำหรับคนที่จะไปแต่ง เพดานด้านบนนะ ตอนนี้คุณโยมปุญญวัฒน์ก็มาต่อท่อเนี่ย คุณโยมปุญญวัฒน์กำลังดึงท่อกันไปเมื่อกี้นี้นะท่อ3 นิ้ว เป็นท่อน้ำตกตกลงมาจากมหาวิหารพุทธปรินิพพาน คุณโยมปุญญวัฒน์ก็เรียกว่าใช้เดี่ยวเลยนะ เพื่อจะต่อให้สำเร็จนะ และไฟด้านโน้นคุณโยมปุญญวัฒน์ก็ต่อให้อาจารย์แดงแล้วนะ ต่อไฟแล้วด้านโน้นนะก็เป็นไฟให้เรียกว่าอาจารย์แดงทำกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ และส่วนด้านนี้นะก็มีการผูกคาน แต่ยังไม่สำเร็จนะโยมต้อยโยมหมานบอกว่า รอพรุ่งนี้ก่อนเพราะว่ามีการรื้อเดี๋ยวอันตราย ส่วนปุ้งปังปุ้งปังอยู่ด้านโน้น วันนี้กมลชนกบอกว่าไม่น่าจะดึก น่าจะพอสมควรเมื่อคืนเลิกดึกกัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะ อันนี้ตามหน้างานในวันนี้ แล้วก็ด้านในๆก็มีลูกศิษย์คอยดึง มีเชิดใจทนนะ ศรีไพรบุญไทยสงฆ์ คอยดูแลงานด้านล่างคอยเก็บ ปัดกวาดคอยส่งโน่นส่งนี่อยู่ตลอดเวลา อันนี้ตามหน้างานที่พวกผู้ชายสายแข็งเชิงช่างเข้าอยู่ด้านใน เราจะมองเห็น เขา ใช้ ลวดเชื่อมเป่าเหล็กที่ เขาได้ตอกเอาไว้กับเสาเพื่อจะเอาเหล็ก ใต้ท้องคานไม้ใต้ท้องคานลงมา นี่เป็นหน้างานในวันนี้ที่เราทำงาน และพวกเชิงช่างพวกลูกศิษย์สายแข็ง ก็ถือว่างานหนักเพราะว่าเป็นงานที่ต้องปีนป่าย และอยู่บนที่สูงจากพื้นเรียกว่าขาเขินดินขาเขินดิน มันก็ไม่ง่ายเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้ยืนอยู่กับดินในการทำงาน ส่วนคุณโยมปฏิวัติก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อจะต่อท่อ ซึ่งเป็นท่อน้ำตกจากมหาวิหารด้านบนนู้นลงมาที่ผาน้ำทิพย์นะก็เป็นดีไซน์ที่เราได้คิดกันเอาไว้ออกแบบกันเอาไว้ กับเพื่อความสวยงามและความชุ่มเย็นหลายอย่างหลายประการด้วย นี่มองไปเห็นไฟด้านบน ส่องสว่างและมองเห็นคนปีน เป็น ปีนไปปีนมาดำๆอยู่ด้านโน้นนะก็หลายคนนะ หนึ่งกลับแล้วใช่ไหม หนึ่งสมนึกสมศรีศึกกับเหมยวรุณีน่าจะกลับแล้ว ข้างบนนั้นก็น่าจะเป็นสมานใจทน ยูนเกษมคุณพิสิทธิ์ พรรงบุษบงช่างวุฒิ บุญไทยสงฆ์ใช่ไหมมีประมาณนี้เนาะ และด้านโน้นก็เสิร์ชแล้วก็สุรศักดิ์เติมงาม ส่วนคุณโยมปฏิวัติก็ต่อท่อใช้เดี่ยว แล้วก็หาพวกผู้หญิงบ้างอะไรบ้างไปช่วยยก เพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จนะ ก็หลายท่านยังอยู่กับเราหลานแป้งก็อยู่แม่ลิ้นทองสิริพร สมเกียรตินะสมเกียรติก็ขับรถไปเป่าเหล็กไปเอาเหล็กมาจากครูบาโตและครูบาเจือที่บ้านกนกพรเวชมณีกรราชสีมาสาธุกับคุณโยมกนกพร เวชมณีกรเป็นอย่างยิ่งนะ ก็เป็น ผู้ที่เรียกว่าสนับสนุนทุกอย่างมีอุปกรณ์อะไรที่บ้านที่เรือนพอใช้ได้ ขนเข้าวัดกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะ สาธุอนุโมทนากับทุกคน อนุโมทนากับทุกท่านนั้น หลายๆท่านก็ถวายแรงถวายงาน อย่างวันนี้ผูกตรงนี้ก็คงเป็นโคสิตาตานีต้อยสมานพิกันทา อยู่ด้านหน้านี้นะแต่ตอนนี้เขา งดเพราะว่ามีการรื้อด้านบนนั้นนะ ทีมผูกก็ต้องหลบไปก่อนแล้วพรุ่งนี้มาลุยกันใหม่ การก่ออิฐฝั่งด้านหน้านี้ก็ก่อขึ้นไปจะถึงบัวแล้วนะพรุ่งนี้ก็น่าจะปิด ด้านหน้าเพื่อจะทำทับหลังและคงไปก่อแผงนู้น ต่อเนื่องกันไปนะนี่คือหน้างานในวันนี้หลักๆที่หนักๆในวันนี้ก็เป็น งานรื้อใต้ท้องคานนั้น ซึ่งต้องเป็นผู้ชำนาญปีนป่ายเก่งระมัดระวังตัวเก่ง แล้วก็ต้องมองให้ดีว่าจะต้องรื้ออย่างไร ที่มันจะไม่ร่วงมาใส่ตัวเองเพราะว่าต้องแหงนหน้าขึ้นไปรื้อ อันนี้ก็ต้องเป็นผู้ ชำนาญแล้วก็คล่องตัวแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีอันนี้คือทีมนี้ ทีมนี้รื้อแต่ทีมนี้ติดตั้งนะ สุรศักดิ์เติมงามอยู่ด้านโน้นกับเสิร์ชช้างไทยเสียงดังป๊อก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  ทีมนี้ไม่ใช่ทีมรื้อติดตั้งนั่งร้านขึ้นไปใหม่เพื่อจะให้เสิร์ชปั้นเสาลงมา ปั้นผนังลงมา <laughs> ทีมนั้นเป็นทีมตั้งนั่งร้านขึ้นไปนะ อันนี้คือหน้าการหน้างาน คุณโยมวิวัฒน์กำลังดูเรื่องไฟให้กับพวกเรา อยู่ว่าจะต้องติดตั้งไฟอะไรให้บ้างมากน้อยแค่ไหนเพียงไร ก็สาธุอนุโมทนากับทุกคน สาธุกับทุกท่านที่ถวายแรงถวายงาน แล้วก็ทำงานจนเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ความสำเร็จก็อย่างที่เห็นนี่แหละ มหาวิหารพุทธปรินิพพานเราก็แจ่มจรัสขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้พระอาจารย์ก็ดูเรื่องประตูดูเรื่องบูธนะคุยกับช่างที่จะติดตั้งประตูคุยกับช่างที่จะติดตั้ง ประตูมหาวิหารพุทธปรินิพพานปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ เพื่อเรื่องนี้จะได้จบได้ดีได้งามแล้วก็ได้ จริงๆคนเป็นจริงๆเราจะไม่ให้เสียของของเราเลย เพราะว่าของแต่ละอย่างมันเป็นเงินเป็นราคาทั้งนั้น ทุกอย่างมันก็จะได้มา มันเป็นเงินเป็นทอง <laughs> เรียกว่ามันเป็นเงินเป็นทองใช้อะไรอย่าให้พลาดอย่าให้ผิด และติดตั้งแล้วก็ต้องใช้ได้ดีด้วยไม่ใช่เอามาใช้แล้ว ผลักก็ไม่ไปประตูก็ฝืด ดูก็ไม่สวยไม่งามทำความสะอาดก็ยาก คงไม่ไหวแบบนั้นคือต้องใช้ให้คุ้มกับเงินที่ญาติโยมบริจาคมาคนละ100 200 1,000 2,000 10,000 20,000เป็นแสนเป็นล้านก็มี ลูกศิษย์ บางคนก็ทำบุญเป็นล้านก็มี ดังนั้นการใช้จ่ายการทำงานตรงนี้ก็ต้องให้ดีจริงๆนะ ด้านบนนั้นได้เสียงของหงอคงกำลังปีนเจ๋งมากนะ หงอคงนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เจ๋งแค่ไหนก็ต้องระมัดระวังนะก็ด้านบนโน้นทั้งบุตร แล้วก็พรณรงค์ แล้วก็หงอคงแล้วก็สมานใจทนอยู่ด้านบนโน้นนะ ทีมนี้รื้อกันมาเรื่อยๆไล่มาจากนู่นเลย พื้นที่600 ตารางเมตร610ตารางเมตร แล้วก็มีท้องคานมีคานกี่ตัวก็คิดดูเอาก็เยอะเหมือนกัน ในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน จะรึกกันเอาไว้ให้จดจำ เก็บไว้ในใจให้จดจริง มีจดจำกับจดจริงเพราะเป็นความจริงที่เราได้ทำได้สร้างเอาไว้ด้วยมือของพวกเราเอง ด้วยบุญของพวกเราทุกคนนะคุณโยมปยวัฒน์ติดตั้งไฟด้านใน มองเห็นสว่างสว่างแล้วแต่ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้หรอกนะเพราะว่า มีการรื้อและโยนไม้ยูคาลงมาเลยเราเห็นกองไม้ยูคาพรุ่งนี้ก็คงต้องเคลียร์กันใหญ่เลยเพราะว่า ต้องไปเก็บออกมากวาดออกมาแล้วก็เอามากองไว้เราก็จะได้ตั้งนั่งร้านขึ้นอีกนะทีนี้ทำผิวผนัง ทีนี้ก็จะต้องทำเสาทำผิวผนังตกแต่งทำสีทำวงกบทำหน้าต่าง ปั้นด้านบนโน้นด้วยอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างหลายประการซึ่งทีมปั้นอาจารย์แดงก็กำลังเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรลงมากัน ทยอยกันทุกผู้ทุกคน เป็นแรงงานเป็นแรงบุญกัน ทุกท่านทุกคนเลยทีเดียวนะ ทุกคนก็เรียกว่าทำงานกันทั้งวันเลย ตั้งแต่จังหันเสร็จจนกระทั่งดึกเมื่อคืนนี้ก็ 4-5 ทุ่ม วันนี้แนวโน้มเขาจะไม่ยอมแพ้ละสิดูท่าแล้ว คงจะต้องเอาให้สำเร็จในจุดนี้เลย เรียกว่าพกเครื่องไม้เครื่องมือมาด้วยนะพระพรณรงค์ก็พกเครื่องไม้เครื่องมือมาด้วยแล้วก็ช่างวุฒิก็พกเครื่องไม้เครื่องมือมาด้วยเพื่อจะมาถวายแรงถวายงาน อันนี้นี่คือบุญนี่คือกุศลแล้วก็นี่คือความดีที่หลายๆท่าน ร่วมสร้างร่วมทำและลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ ร่วมสร้างร่วมทำกัน อย่าง แข็งแรงและแข็งแกร่งนะ ในยุคโควิดเป็นยุคที่เราต้องระวังเนื้อระวังตัว เราก็มาสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่แหละ หลบมาตรงนี้ที่ตรงนี้เป็นที่ปลอดภัยเราก็หลบมากับตรงนี้ อย่าตามพวกเรามาก็แล้วกันให้พวกเราอยู่อย่างพวกเรา และสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จไปด้วยกัน การติดเชื้อก็เยอะเหลือเกินนะทั้งในคุกทั้งนอกคุก ที่ไหนที่ไหนมันก็เป็นไปได้หมดทุกแห่งเลย ตามรายงานข่าวแล้วงั้นการฉีดวัคซีนนี่ก็สำคัญเขาก็รณรงค์กันเหลือเกินให้ฉีด วัคซีนกัน ทุกคนจะได้ปลอดภัยก็เป็นนโยบายของรัฐแล้วก็เป็นการอธิบายจากหมอก็ติดตามรับฟังรับรู้แล้วก็ใช้ปัญญาของตนเอง ในเรื่องนั้นๆเอาเองก็แล้วกันนะส่วนเรื่องธรรมะธรรมโม ก็ฟังพระมหาธินาถได้ทุกเช้าธรรมะจากภูผาธรรมะจังหันหรือว่าคลิกเข้าไปที่ YouTube ภูผาสูง หรือไปที่ HRO เป็นแอปของ True โหลดแอป HRO ไปฟังพระมหาธินาถเสียงธรรมของพระพุทธเจ้าเพื่อปัญญาตรัสรู้หรือว่าไปที่ AM 1008 วปท3โคราช 1251จส3 101 1404จส4ยโสธร567นะจส5ชัยภูมิเป็นคลื่น AM ทั้งหมดเลย ก็รับฟังได้ติดตามได้หรือทาง Facebook Live ของวัดป่าภูผาสูงก็สามารถติดตามได้ที่พระมหาธินาถพูดอยู่ทุกวี่ทุกวัน นี่แหละแล้วก็จะเห็นการทำงานการถวายแรง และเป็นเกียรติแก่ผู้มาสร้างมาทำพระมหาธินาถให้เกียรติกับท่านเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ผู้จงรักภักดีและผู้ถวาย แรงสร้างให้สำเร็จนะ แรงเป็นทุนเอาบุญเป็นแรงนี่แหละ ก็ร่วมสร้างร่วมทำกันเห็นไหมเวลาออกมาต้องรีบวิ่งออกมาเพราะว่าข้างบนเขารื้อกัน อย่างขมักเขม้นทีเดียวนะนี่คืออัปเดตและจารึกเอาไว้เป็นประวัติ การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานในวันนี้ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2514 ช่วงโอทีบุญ ค่ำๆมืดๆแล้วละตอนนี้ นั่นก็มืดค่ำๆมืดๆแล้วไฟ บนยอดพระธาตุจอมผาไฟโซลาร์เซลล์เริ่มติดทีละดวงสองดวง และไฟมหาวิหาร ด้านในก็สว่าง เลยโดยการติดตั้งของคุณโยมปุญญวัฒน์นะ คุณโยมปุญญวัฒน์มาก็จะเข้าใจติดตั้งตรงนู้นตรงนี้ ให้คนทำงานปลอดภัย เรียกว่าความสว่างนี่แหละเป็นการ save อันสำคัญทีเดียวนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนสาธุกับ จึง คุณโยม จึงคุณตรูคุณ กนกพรใครต่อใครไปเจ็บมะม่วงฝากมาถวายด้วยสาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เหล็กคุณโยมกนกพรกุบาโตกุบาเจือแล้วก็สมเกียรติก็ไปตัดเพื่อจะเอามาทำที่ทำงานได้ที่ราวกันตกที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานชั้นบน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนสิ่งดีๆเราทำกันทุกวันและสติดีๆเราก็ต้องฝึกกันทุกวันสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร